การต่อสู้ของผู้ใหญ่ พวกเรารู้จักดีว่าคุณเป็นใคร บุคคลลึกลับที่ประธานองค์การนักเรียนเรียกตัวมา เจ้าของกล้องแห่งซิมดิฟ และทำหน้าที่เป็นคุณครูจากฝ่ายสืบสวนชาเล่ ถึงคนอื่นจะประเมินคุณต่ำเกินไป แต่พวกเราไม่คิดแบบนั้นหรอกครับ มาตกลงกันให้ชัดเจนดีกว่าครับ เพราะพวกเราไม่มีความคิดที่จะสร้างความขัดแย้งกับคุณ ต้องบอกว่าอยากร่วมมือกับคุณซ้ำมากกว่าด้วยซ้ำ เราเคยคิดว่าคุณจะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในแผนการของเราครับ การกวาดล้างโรงเรียนเล็กๆ อย่างอบิดอสไม่ถูกมองเป็นปัญหาสำหรับเราเลยด้วยซ้ำ แต่รู้อะไรไหมครับ การเปิดศึกต่อสู้กับคุณต่างหาก คือสิ่งที่พวกเราอยากจะหลีกเลี่ยง พวกนายเป็นใคร แย่จริง ผมยังไม่ได้แนะนำตัวสินะครับ พวกเราก็เป็นคนนอกคิโวโทสเหมือนกันกับคุณ อะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราเป็นตัวตนที่เหมือนกับคุณหรอกนะครับ เราพบชื่อที่เหมาะสมกับพวกเรา ก็เลยยืมมา ยืมมาใช้อยู่นะครับ ได้โปรดเรียกพวกเราว่าเกมาเทียแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมนั้นจะเรียกว่าสูทดำก็ได้ครับครู ผมก็ชอบชื่อนี้อยู่นะ พวกเราเป็นทั้งนักสังเกตการณ์ นักสำรวจ และนักวิจัย เรียกได้ว่าเป็นคนที่ลึกลับเหมือนกับคุณได้ไหมนะ ขอถามเผื่อไว้ก่อนเลยแล้วกัน คุณคิดอยากจะร่วมมือกับเกมาเทียไหมล่ะครับ ไม่ และสิ่งที่คุณแสวงหาอยู่ในคีโวโทสแห่งนี้คืออะไรเหรอครับ นี่เป็นข้อเสนอที่จะทำให้คุณได้มาซึ่งความจริงและความลับสำคัญเลยนะครับ ฉันมาเพื่อรับตัวโฮชิโนะเท่านั้น <laughs> คิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่เหรอครับ ครู มีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องขนาดนี้เหรอครับ โฮชิโนะไม่ใช่นักเรียนของอาบิดอสอีกต่อไปแล้ว ไม่เห็นหนังสือลาออกเลยครับ โฮชิโนะไม่ได้ลาออกนะ หือ เพราะที่ปรึกษาชมรมอย่างฉันยังไม่ได้อนุมัติ โฮชิโนะยังคงสังกัดในคณะกรรมการแผนงาน ยังคงเป็นรองประธานนักเรียนของอาบิดอส และยังคงเป็นนักเรียนของฉัน อย่างนี้นี่เอง ตราบใดที่คุณยังเป็นครู การกระทำของนักเรียนก็ต้องได้รับการอนุญาตจากคุณงั้นเหรอครับ เป็นแบบนี้นี่ เป็นแบบนี้นี่เองสินะครับ โรงเรียนกับนักเรียน แล้วก็ครู เอิม แนวคิดนี้น่ารำคาญจังเลยครับ พวกนายหลอกลวง เหยียบย่ำจิตใจ และใช้ประโยชน์จากความเจ็บปวดจากเด็กๆ อ่า ใช่ครับ เราได้ประโยชน์จากความโชคร้ายของคนอื่น ผมไม่ขอปฏิเสธความจริงนี้ เพราะการกระทำของพวกเราย่อมชั่วร้ายอยู่แล้วล่ะครับ แต่มันก็ต้อง เอ๊ะ แต่มันก็ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อย่าเข้าใจผิดสิครับครู ความหายนะที่เกิดขึ้นที่อาบิดอสไม่ใช่สิ่งที่พวกเราต้องรับผิดชอบเลยครับ พายุทรายที่เกิดขึ้นในโรงเรียนไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีทางเกิดได้ มันเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาตินี่ครับ เราแค่ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ก็เท่านั้น เราให้น้ำแก่คนที่ขาดน้ำจนจวนตายในทะเลทราย แต่ก็ต้องจ่ายราคาน้ำด้วยการทำงานชดใช้เหมือนทาสตลอดชีวิต ก็แค่นี้เองครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาในโลกใบนี้ ซึ่งไม่ใช่ส่วนที่เราต้องรับผิดชอบเสียหน่อย เราไม่ได้เป็นคนสร้างมันมา และ และแม้ว่าเราจะหยุดมัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายไปได้ คนที่มีอำนาจมาก คนที่มีอำนาจมาก จะแสวงหาประโยชน์จากคนที่ไม่มีอำนาจ คนที่มีความรู้มาก จะแสวงหาประโยชน์จากคนที่ไม่มีความรู้ เรื่องนี้ผู้ใหญ่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอครับ เพราะฉะนั้นออกไปจากอาบิดอสเถอะครับครู ถ้ายอมล้มเลิกความตั้งใจเรื่องของโฮชิโนะ ผมก็จะรักษาโรงเรียนนั้นไว้ให้ครับ เรื่องกองกำลังไคเซอร์ พี เอ็ม ซี ปล่อยให้เราจัดการเถอะครับ เด็กพวกนั้นจะยังได้อยู่ในโรงเรียนของอาบิดอสต่อไป โฮชิโนะเองก็น่าจะหวังให้เป็นแบบนี้นะครับ ปฏิเสธ ทำไมล่ะ อยากจะต่อสู้กับพวกเราถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ คุณไม่มีกำลังขนาดนั้นหรอกครับ แล้วยังจะกล้าปฏิเสธงั้นเหรอครับ ยื่นบัตรประจำตัวผู้ใหญ่ออกไป แต่ว่าครูเอ๋ย ถึงสิ่งนั้นจะเป็นอาวุธของคุณแต่เพียงผู้เดียว แต่ว่าก็ต้องเข้าใจความเสี่ยงของมันด้วยนะครับ เพราะยิ่งใช้มากเท่าไหร่ ชีวิตและเวลาคุณก็จะยิ่งถูกลดทอนลงเท่านั้น ต้องการอย่างนั้นเหรอครับ เพราะฉะนั้นเก็บบัตรนี้ไปเถอะครับ คุณต้องดำเนินชีวิตของคุณต่อไปนี่ครับ วันนี้กินอะไรดี รถไฟใต้ดินสายสายไหนดี จ่ายค่าเช่าบ้านยังไงดี เอาเวลาไปใช้กับการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่มีความหมายแบบนั้นเถอะครับ ทำแบบนี้ผมบอก ทำแบบที่ผมบอก แล้วเก็บสิ่งนั้นไว้ใช้กับสิ่งที่มีค่ามากกว่านักเรียน มากกว่าเด็กพวกนั้นเถอะครับ วางมือเสียเถอะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องมากังวลเลยนะครับ ปฏิเสธ ทำไมล่ะ ทำไม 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 ไม่เข้าใจเลย ทำไมล่ะ ทำไมถึงปฏิเสธล่ะ เพราะอะไรกัน จะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเลยที่รับผิดชอบความเจ็บปวดของเด็กๆ พูดอะไรอะ หมายความว่าคุณจะรับผิดชอบเองอย่างนั้นเหรอ แต่คุณไม่ใช่ทั้งผู้ปกครองหรือครอบครัวของพวกเธอเลยนะครับ คุณก็แค่คนแปลกหน้าที่บังเอิญไปที่อาบิดอส แล้วก็ได้พบกับเด็กพวกนั้นก็เท่านั้นเอง แล้วทำไมถึงต้องเอาตัวไปลำบากขนาดนั้นล่ะครับ ทำไมถึงจะเข้ามารับผิดชอบอะไรที่ไม่จำเป็นด้วย เพราะนั่นคืองานที่ผู้ใหญ่ต้องทำไงล่ะ โอ้ แบบนี้เองหรอกเหรอครับ จะบอกว่าผู้ใหญ่ก็คือ คนที่ต้องรับผิดชอบสินะ ไม่ใช่หรอกครับครู ความคิดแบบนั้นมันผิด ผู้ใหญ่ก็คือผู้เปลี่ยนแปลงสังคม กำหนดกฎหมายและข้อบังคับ กำหนดข้อ กำหนดความชอบธรรม และกำหนดความธรรมดาและความพิเศษตามที่ต้องการ คือผู้ที่ปกครองคนไม่มีอำนาจด้วยอำนาจ ปกครองคนไม่มีความรู้ด้วยความรู้ และปกครองคนไม่มีพลังด้วยพลัง นี่ต่างหากล่ะครับ ที่เรียกว่าผู้ใหญ่ คนอย่างคุณไง คุณสามารถเป็นผู้ปกครองของคิโวโทสได้เลยนะครับ อำนาจและสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ของเมืองนี้ ความลึกลับของเมืองนี้ ทุกอย่างนี้ล้วนแต่เคยอยู่ในกำมือของคุณ แต่คุณก็เลือกที่จะปฏิเสธมันไปอย่างไม่ลังเล ผมไม่อาจเข้าใจได้เลย การเลือกหนทางนั้นมีความหมายว่าอะไรกัน มีความหมายอะไรกับคุณกันเหรอ ความจริง ความลับ อำนาจ เงิน พลัง ทำไมถึงเลือกที่จะละทิ้งทุกอย่างแบบนี้ เพื่อเข้าสู่นิพพานมั้งไอ้ห่าถามอยู่นั่นแหละ ถึงพูดไป พวกนายก็คงไม่เข้าใจหรอก ก็ดีครับ ถือว่าการเจรจาของเราล้มเหลว ถึงผมจะถูกใจคุณ แต่ก็คงทำอะไรไม่ได้ ครูอยากช่วยโฮชิโนะใช่ไหมครับ โฮชิโนะอยู่ในฐานของ พี เอ็ม ซี ในทะเลทรายอาบิดอสครับ ความหวาดกลัวหรืออีกด้านของความลึกลับที่เฝ้าสังเกตได้ด้วย มิเมซิส มิ มีเมซิส เราจะเริ่มทดลองว่าจะใช้มันกับนักเรียนที่ยังมีชีวิตได้หรือเปล่า ใช่แล้วล่ะ โฮชิโนะจะกลายเป็นหนูทดลองที่เราจะใช้ได้ต้องตามต้องการ และหากทดลองกับโฮชิโนะไม่สำเร็จ พวกเราก็จะเลือกใช้เทพหมาป่าแทน ถึงตอนนี้ทางเลือกนั้นจะดูมี จะดูมีความเป็นไปได้ที่เลือนลางก็ตาม งั้นก็ลองช่วยนักเรียนของคุณที่ถูกจับตัวไปดูสิครับ ถ้าคิดว่าทำได้ ก็ขอให้โชคดีครับ ครูคัตสึรุ เกมาเทียจะคอยจับตาดูคุณตั้งแต่นี้ไปครับ กลับละ กลับมาแล้วแหละคุณครู กำลังรออยู่เลยค่ะคุณครู คุณครู คุณครู เรารอการตัดสินใจของคุณครูอยู่นะ ตัวเลือกต่อไปของเรา ไปช่วยโฮชิโนะกัน ได้ เราจะทำตามคุณครู เราจะช่วยโฮชิโนะและพากลับมาที่นี่ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เราจะช่วยโฮชิโนะและดูให้กลัวไปเลย ใช่แล้ว ต้องดูเพราะฝ่าฝืนคำพูดของตัวเองค่ะ ฉันจะดูให้ร้องไห้ไปเลย เราจะช่วยโฮชิโนะและตะโกนว่า ยินดีต้อนรับกลับมา เออ ว่าไงนะ นั่นมันอะไรน่ะ เชยชะมัด ใครจะไปทำอะไรพิลึกแบบนั้น ฉันจะทำ ว่าไงนะ ฉันก็จะทำค่ะ เซริก้าจังไม่ต้องทำก็ได้นะคะ ว่า ว่าไงนะ ส่วนฉันขอคิดดูก่อน แต่เหมือนจะต้องทำยังไงไม่รู้ ตามใจเถอะ แต่ฉันไม่ทำอะไรบ้าบอแบบนั้นหรอกนะ ไม่มีทาง <laughs> งั้นเอาเป็นว่าเราตัดสินใจตามนี้ มาวางแผนต่อสู้กันเถอะ แต่ว่าลำพังพวกเราคงเอาชนะกองทหารนั่นไม่ได้หรอก คนที่จะมาช่วยพวกเรา เดี๋ยวรับจ้างสารพัดไงล่ะ ทางนั้นเคยช่วยพวกเราไว้ก็จริง แต่ตอนนี้ก็หายหัวหายตัวไปแล้วค่ะ เราจะขอร้องพวกเขาอีกได้หรือคะ กังวลอะไรล่ะ คนพวกนั้นเคยมาก่อกวนเราไว้ตั้งเยอะ คุณมีความคิดดีๆนะ เอ๊ะ คุณครูน่ะเหรอคะ อ้าว พูดอย่างนี้มีสวยดิ โปรดติดตามตอนต่อไป สิ่งที่อยากปกป้อง หยุดก่อน โคตรยาวเลย ครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย